ไปกันที่จดหมายฉบับแรกกันเลยนะคะ เขียนมาถามว่าหนูคงเป็นยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะคะ บอกว่าได้ข่าวบ่อยมากเลยว่าเกย์เนี่ยชอบแต่งงานกับผู้หญิงบังหน้าแล้วมีลูกด้วยกัน
ครับ โอ้
คำถามคืออยากรู้ว่าเกย์มีลูกกับผู้หญิงได้อย่างไร ถ้าเกย์มีความสัมพันธ์กับผู้หญิงเขามีอารมณ์กับผู้หญิงได้อย่างไรนะคะคำถามที่สองคือหนูอยากทราบว่าคนเราเมื่อแต่งงานแล้วจะต้องมีลูกด้วยกันเนี่ยต้องมีเพศสัมพันธ์ด้วยกันอย่างเดียวเลี่ยงไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
เออ อืม
ไม่เอาเรื่องผสมเทียมเรื่องอะไรอื่นๆไม่เอานะคะ
อืม
แล้วลูกที่เกิดมาจากคนที่เป็นเกย์มีโอกาสจะเป็นเกย์ด้วยหรือไม่ ลูกจะสับสนกับความเป็นพ่อหรือไม่ค่ะ
อืม
ถ้าเรื่องของเกย์ถ้าอธิบายให้ง่ายๆนะคะ
ครับ
ก็คือเราแบ่งเรื่องของเซ็กเนี่ยออกมาเป็น3แบบ อย่างเช่นก็คือเรารู้อันที่ข้อที่1ก็คือ เขารู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
อืม
อืม
ข้อที่2ก็คืออะไรคือสิ่งที่กระตุ้นความรู้สึกทางเพศเขาคือเพศไหน
อ๋อโอเคโอ
อืม
นะคะ
เคโอเค
และข้อที่3 นะก็คือ
สาม
action ของเขา คือแบบไหนเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง
ขณะที่มีความ
อืม
ใช่
สัมพันธ์ทางเพศ
ใช่
รับหรือรุกอะไรเงี้ยนะฮะ
นะ <laughs> ประมาณนั้น
คราวนี้มาที่น้องคนนี้นะฮะ
ที่คำถามว่า
ใช่มันถึงมันโยงถึงคำถามนะคะ
<chuckles> ค่ะ
เกย์ชอบแต่งงานกับผู้หญิงบังหน้า
เพราะใน ใช่ใช้คำว่าชอบนะคะคำว่าชอบเนี่ยคิดว่าถ้าเป็นเกย์จริงๆเนี่ย
อืม อือฮึ
ความรู้สึกของเขาคือสิ่งที่กระตุ้นเนี่ยคือผู้ชายละ
ค่ะ
อืมใช่ใช่
นะคะเพราะฉะนั้นถามว่าชอบไหมเนี่ยจริงๆคงใช้คำว่าจำเป็นมากกว่าเพราะว่าเขาก็รู้ดีนะคะว่า
กับผู้หญิงค่ะ
ต่อไปเขาก็ต้องมีปัญหาเพราะว่า
ครับ
หลายๆคนเขาก็ว่าถ้าอยู่อย่างนั้นไปน่าจะพออยู่ได้
อืม อ
อืม
แต่ว่าพอไปเรื่อยๆชีวิตการแต่งงานมันไม่ใช่แค่เดือน2เดือนปี2 ปีมันยาวนะคะเพราะฉะนั้นปัญหาที่ตามมาเนี่ยมันมีมากมาย
า ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
เขาก็คงจะเห็นประสบการณ์จากเพื่อนจากรุ่นพี่มากมายแล้วนะคะจริงเขาคงไม่ได้อยากที่จะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วเขาจะมีอารมณ์กับผู้หญิงได้อย่างไร
กับผู้หญิงได้อย่างไร
ค่ะ
ถ้ามีเพศสัมพันธ์กับหญิงหมายถึงเกย์นะฮะหมายถึงว่าเขาต้องบังคับจิตใจตัวเองกันนะ
ค่ะ อ๋อไม่ต้องขนาดนั้นนะคะเพราะว่า เขายังไงเขาก็เป็นผู้ชาย
อืม
นะคะฮอร์โมนเพศของเพศชายเนี่ยยังไงก็มี
อืม
นะคะดังนั้นพอเห็นปุ๊บเนี่ย
อืม
การเปลี่ยนแปลงของร่างกายเนี่ยมันเกิดขึ้น
อืม
แต่ความชื่นชอบนั่นคืออีกเรื่องหนึ่ง
อือฮึ อา
อ๋อ
นะคะ
อ่า
หมายถึงใช้ปฏิกิริยาทางร่างกายเนี่ยทำให้เกิดความสัมพันธ์ได้
ใช่ โดยฮอร์โมนเนี่ยเกิดได้ ค่ะ
เกิดขึ้นได้กับผู้หญิง
ค่ะแต่ความ
อืม
นะคะ
สุขที่เกิดขึ้นหรือความรู้สึกที่ดีๆตรงนั้นเนี่ยมันคงเทียบไม่ได้กับการที่ ทั้งความรู้สึกและร่างกายเนี่ยรู้สึกไปด้วยกัน
ถ้าจะมีลูกเนี่ยก็คือต้องมีเพศสัมพันธ์กันคือน้องเขาคงพยายามจะทำความเข้าใจว่าไม่มีทางเลือกอื่นนะก็คือยังไงเกย์ก็ต้องมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงที่แต่งงานเท่านั้นถึงจะมีลูกได้
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่
อา
ถ้า
ค่ะ
ค่ะ
ลูกที่เกิดมาจากคนที่มีที่พ่อเป็นเกย์เนี่ย
ครอบครัวที่เป็น เช่นนี้
ลูกจะเป็นเกย์หรือเปล่า
ค่ะ
อืม
คือเรื่องของเกย์นะคะตอนนี้เราก็เชื่อว่าส่วนหนึ่งมันก็มาจากสมอง
เกี่ยวไหมฮะ ครับ
นะคะและจากสมองมันก็ต้องมาจากกรรมพันธุ์นะคะคือเราก็เชื่อว่ามีส่วนหนึ่งที่เกี่ยวโยงมากับเรื่องของกรรมพันธุ์ด้วย
ครับ
นะคะแต่ว่าปัจจัยเรื่องของการดูแล
อืม
อย่างเดียวเนี่ยคงจะคิดว่าไม่ได้ส่งเสริมทำให้เด็กคนหนึ่งเป็นเกย์ขึ้นมาได้
อ๋อการที่เขามีพ่อเป็นเกย์แล้วเลี้ยงดูเขาเนี่ย
ค่ะ
ไม่น่าจะเป็นปัจจัยที่จะทำให้เขา
คือมันต้องมีหลายๆอย่างประกอบกันนะคะจะบอกว่า
ค่ะ อืม
เด็กคนหนึ่งอยู่ท่ามกลาง สภาพแวดล้อมที่เป็นเกย์ทั้งหมดแล้วอยู่ดีเด็กคนนี้จะเป็นเกย์มันก็ไม่ใช่ปัจจัยเดียวถ้าเกิดว่าในตัวของเขาเองเนี่ยไม่ได้มียีนหรือมี
หมู่มวล ค่ะ
กรรมพันธุ์บางอย่างที่จะส่งเสริมให้เขาเป็นเขาก็จะไม่เป็น
อืม
อืม
นะคะเพียงแต่พวกนี้มันจะต้องเป็นประกอบกัน
อืม
อืม
นะคะเพราะว่าหลายๆคนที่อาจจะมียีนแต่เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกอย่างนั้นก็ได้เพราะว่าสิ่งแวดล้อมก็ช่วยกันฟูมฟักอะไรหลายๆอย่างให้เขาโตขึ้นมาให้เขารู้บทบาทในสิ่งที่ดีนะคะสิ่งที่เหมาะสมสำหรับสิ่งที่เขาอยู่สังคมที่เขาอยู่เขาก็อาจจะไม่เป็นก็ได้
ครับ ครับ อืม
ค่ะ
อืม
นะฮะส่วนลูกจะสับสนในความเป็นพ่อหรือเปล่าอันนี้ก็
คงขึ้นกับบทบาทพ่อมากกว่า
ขึ้นอยู่กับ upbringing นะ
อืม
นะคะ
ฮะโอเคครับ
ค่ะ